ครับผมก็สวัสดีนะนะนักตกปลาและท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็ ออกมาเช็คหมายที่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับผม ระดับน้ำก็กำลังลดลงเรื่อยๆนะครับ ปลาสวายช่วงนี้ก็ กำลังล่องนะครับผมแต่ยังไม่อยู่กับที่นะครับ ก็อาจจะผ่านมากินมั่งนะครับผม ก็วันนี้ลอง ใช้เป็นเหยื่อตะกร้อนะครับ เหยื่อก็เป็นเหยื่อที่เหลือจาก คลิปที่ไปบ่อน้องต้นหอมมานะครับผม วันนี้ก็เอาเบ็ดมาทั้งหมดสามขั้นนะครับ นี่ก็เวลาสิบโมงครึ่งนะครับ ก็สายแล้วครับผม เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับว่าจะมีผลงานให้ได้รับชมกันหรือเปล่านะครับผม สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม ไปลุ้นพร้อมๆกันครับ มาแล้วครับผมปลาตัวแรกเป็นปลาลึงนะครับ หรือบางที่เรียกสายยูครับผม ก็ก่อนหน้านี้ก็ได้ปลากาไซส์สักครึ่งโลไปหนึ่งตัวครับ ครับผมก็เป็นปลากระมังมาอีกหนึ่งตัวครับต่อจากสายยูตัวเมื่อกี้ครับ โอ้ครับน่าเสียดายครับตัวนี้ กิน ไม้ที่ วางคันเบ็ดหักเลยนะครับผม แล้วข้างล่างมันเป็น พวกป่ามายาลาบนะครับน้ำยังลง ไม่ถึงที่เคยตกนะครับผม ก็ปลาเข้าตอครับ ก็ขาดไปแล้วครับผม เดี๋ยวมาตามลุ้นกันใหม่ครับผม นี่ครับผมเป็นปลากระมังมาอีกหนึ่งตัวครับผม เป็นสังขวาสครับผมตัวนี้ นี่ครับผม ครับผมวันนี้ก็คงจะพอแค่นี้นะครับผม ตกปลามาประมาณชั่วโมงครึ่งครับตอนนี้ก็เที่ยงครับ เหยื่อก็หมดพอดีครับผม เหยื่อก็เป็นเหยื่อเก่าที่เหลือมาจากบ่อน้องต้นหอมนะครับผม มาดูปลารวมที่ได้กันนะครับ ก็ มีเข้าต่อไปสองตัวนะ นี่ครับผม ส่วนใหญ่ก็เป็นปลาสังขวาสนะครับผม แล้วก็มีสายยูมีปลากาครับ ปลากระมังสองตัว ก็ถือว่าได้กับข้าวอยู่นะครับผม พอได้แกงครับผม สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมก็ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ